แม่กางเกงในจบไปแล้วขอกลับมาเล่นเกมหน่อยปวดหูมากๆขอเล่นแบบสบายๆไม่มีคนมายุ่ง
อ้าว บ่ายโมงครึ่งแล้วอ่ะไหนบอกจะไปหาพ่อไงไหนบอกมีธุระไง
อะไร ไป ไปไงเดี๋ยวเล่นตานี้จบแล้วไปเลย
เป็นปัญหาอีกแล้วคำถามคือทำไมผู้ชายต้องขอเล่นเกมก่อนที่จะออกไปทำอะไรทุกครั้ง
ขอเล่นก่อนตาหนึ่งได้ไหมเนี่ยจะจบแล้วจะจบแล้ว
เล่นเกมอะไรอ่ะ
ROV ไม่รู้จักเหรอ
แล้วทำไมต้องเล่น
ทุกคนก็เล่นผู้ชายก็เล่นผู้หญิงก็เล่นบางทีมันเครียดคลายเครียดบ้าง
เครียดจากอะไรเออเครียดจากอะไร
มึงอะ
กูมีอะไรที่น่าเครียดเหรอ
มึงบ่นกูตลอดเมื่อกี้กางเกงในก็จบแล้วกูนึกว่าจะได้เล่นเกมปกติแล้วอะ
ก็นัดพ่อไว้ออกไปหาพ่อดิ
นัดพ่อไว้บอกว่า bye bye
นี่บ่ายโมงจะครึ่ง
ก็บอกว่า bye bye
บ้านอยู่ไหนพุทธมณฑลสายหนึ่งใช้เวลาขับรถเป็นชั่วโมงและถ้าไปตอนเวลาที่แบบศูนย์ราชการเลิกงานตรงนั้นรถจะติดมากไม่มีการ
ใส่
plan อะไรเลยเพราะเหตุผลคือขอเล่นเกมก่อนแล้วเมื่อคืนรู้ไหมเหตุการณ์ที่เจอคืออะไรไปเตะบอลกลับมาเปียกฝนแทนที่จะทำอะไรรู้ปะรีบอาบน้ำถอดกางเกงในวางไว้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บทิ้งตัวลงมานอนเตียงแล้วบอกว่าขอเล่นเกมแป๊บนึงนะขอคลายเครียดอ่ะมึงไปเตะบอลมึงไม่ได้คลายเครียดหรอมึงไม่ใช่การคลายเครียดหรอ
มึงไม่ได้กินข้าวกลางวันเหรอหรือว่าอะไรคือเป็นอะไรไม่มีเพื่อนคุยด้วยเหรอ
เป็นความในใจที่ทำไมผู้ชายต้องไงเล่นเกมเสร็จสักพักหนึ่งคุยกับผู้หญิงในเกมเว้ยคือลืมปิดเสียงเว้ย
ฮะ เฮ้ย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 
มา
ลืมจริงเหรอ
เออเออเออ
อ๋อนึกว่าหลับไปแล้ว
แล้วก็คุยกับผู้หญิงในเกมเว้ยคุยกูเลยไม่รู้ว่าตีป้อมหรือตี อีก3 วินาทีหันมาไอ้เหี้ยหลับมือถือปรับตกพับใส่คอแล้วก็บอกตัวเองหันมาบอกว่าไงรู้ป่ะคนดีมือถือตกใส่ข้างไอ
เฮ้ย ชื่อจะ ไม่สงสารไม่พอยังมาด่าอีกจะมาบ่นทำไม
เฮ้ยมันสมควรได้รับการปฏิบัติอย่างนั้นหรอ
เนี่ยกูแพ้เลยเห็นไหม
เนี่ยผู้ชาย
อะไรวะ ทำไมมันต้องซีเรียสขนาดนั้นการเล่นเกม you ไม่เคยเล่นเกมเหรอ
ไอไม่เล่นเกมเลยชีวิตนี้
you แม่งเป็นแบบผู้หญิงที่ไม่เล่นเกมเลยแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆอ่ะแค่ you ไม่เคยเล่นแต่ถ้า you เคยเล่นอ่ะ you จะไม่บ่นเชื่อไหมตากล้องยังเล่นเลย
ทุกคนคะมาแบ่งทีมกันเลยค่ะผู้หญิงคนไหนเล่นเกมช่วยมาบอกอุ้มหน่อยว่ามันดียังไงมันสนุกยังไงใครที่พาอุ้มไปเล่นเกมได้นะแล้วทำให้อุ้มติดเกมได้นะอุ้มแม่งจะยอมสู้พวกคุณเลยคืออุ้มไม่เข้าใจเลยแล้วแบบเล่นเกมเราไม่ว่านะเว้ยแต่มึงแบบเล่นเกมแล้วต้นโทรศัพท์ตกใส่หัวมึงอะ
ขออธิบายเกมเนี่ยหนึ่งประโยชน์ของมันคืออะไรบางทีมันคลายเครียดมันเล่นมันก็สนุกได้เพื่อนได้ฝูงได้สังคมเคยเจอไหมเพื่อนทุกคนน่ะตอนไปทำงานเพื่อนทุกคนแม่งเล่นเกมหมดเลยเว้ยแล้วเราไม่เล่นน่ะเราเหมือนเป็นแกะดำในชีวิตอ่ะแต่ถ้าเราเล่นเราสามารถจะพูดคุยกับเขาได้สองเกมบางเกมเนี่ย มันสามารถสร้างรายได้ได้นะหาเงินเข้ากระเป๋ามีตังค์เยอะๆเขา cast เกมกันได้เงินเขาล่าสุด
อ่ะ
e-sport เนี่ย
เออเดี๋ยวมึงเจอกูอีกเดี๋ยวมึงเจอคำถามกูอีกเอออ่ะมึงพูดมาเลยมึงพูดมาเลยมึงพูดให้หมดเอาความในใจมึงมาให้หมด
เป็นกีฬาแล้วนะเว้ยเป็นกีฬาแล้วนะ แล้วเวลาที่เราเล่นอ่ะเวลาที่เราเล่นเกมแล้วมันตกใส่หน้าเพราะว่าเราเล่นเพราะว่าบางทีการเล่นมันชินมันเพลินแล้วมันทำให้เราง่วงด้วย
เอออ่ะมึงพูดให้หมดมึงพูดให้หมด
บางทีเราแบบเราเล่นอยู่แล้วหลับไปเลยมันก็ข้อดีที่เราหลับได้บางคนนะนอนไม่หลับเครียดนะครับเป็นปัญหาของเราหลับได้ทุกวันสบายๆมันไม่ดีตรงไหน
เอ ออันนั้นกูถามต่อ
ถามมาเลย
ในประเทศเนี้ยมึงเลเวลเท่าไหร่ละ
เกมไหน
เอาเขตแค่ลาดปลาเค้าเกษตรนวมินทร์น่ะมึงเลเวลไหนแล้ว
กูเพิ่งเล่นเว้ยกูไม่ได้เก่งแต่กูมีความขยันหมั่นเพียรเว้ยทำไมอ่ะอ้าวก็มันต้องฝึกฝน
เห็นไหม มันเอามาอ้างไม่ได้
มันต้องฝึกฝนให้มันเก่งคนที่เล่นเก่งเขาเล่นทุกวันเลยนะ
เพราะฉะนั้นมึงเขาเอามาอ้างคือคนที่เขาเล่นเก่งเพื่อที่จะเป็นอาชีพเขามีเป้าหมายแต่ของมึงอ่ะเล่นไม่เป็นจังหวะเล่นไม่ถูกเวลาเล่นไม่ถูกเรื่องนั่งประชุมอยู่ก็เล่นเกมง่วงนอนจะตายก็เล่นเกมอยากมีสังคมเอาไปเตะบอลไม่มีสังคมเหรอ
เล่นเกมเนี่ยสังคมมันแบ่งแยกอีกหลายเลเวลอยู่รู้ไหมสังคมเตะบอลคือหนึ่งสังคมสังคมเล่นเกมคือหนึ่งสังคม
กูว่าคลิปนี้นะกูโดนคนเล่นเกมแม่งถล่มบูลลี่กูชิบหายเลยแต่ทุกคนค่ะหยุดมันแค่เป็นความสงสัยของแบบผู้หญิงหนึ่งคนว่าทำไมแฟนเราอ่ะต้องติดเกมขนาดเนี้ย
สังคมปาร์ตี้คือสังคม ผู้ชายช่วยมาอธิบายให้คุณผู้หญิงคนนี้เขารู้ด้วยว่าการเล่นเกมอ่ะมันดียังไง
ทุกคนช่วยมาตอบข้อสงสัยหน่อยค่ะทำไมผู้ชายต้องแบบติดเกมเล่นเกมอ่ะหรือถ้าผู้หญิงคนไหนที่ enjoy กับการเล่นเกมแล้วมันสนุกอ่ะช่วยมาบอกเราหน่อยว่าแบบมันดียังไงอ่ะเราอยากรู้จริงๆเพราะเราเป็นคนที่ไม่เล่นเกมเราอยากจะเปิดใจเราอยากให้ growth mindset เราพัฒนาเพราะคุณเขาด่าเรามากว่า growth mindset เราชอบ drop ช่วงนี้นะคะ
พ่อผมยังเล่นเลย